สวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยววันนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่า ดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบานะอันนี้ก็เป็นความเชื่อตามศาสตร์ดวงดาวเนาะนะครับก็ดวงพิชัยสงครามเนี่ยก็จะมีความละเอียดอันนี้เราจานมือหมดเลยนะฮะ
นะฮะเนื่องจากว่าดวงพิชัยสงครามก็ค่อนข้างที่จะมีราคานะผมก็เอาข้อมูลนะครับเกี่ยวเรื่องของดวงพิชัยสงครามเนี่ยมาไว้ในช่องผมนะครับก็มีของหลายอาจารย์นะฮะก็นะผมไว้ใน playlist ในช่องของผมเนี่ยแหละนะครับหลายคลิปเลยนะยังไงก็รบกวนเข้าไปดูก่อนนะครับนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีมังกรประจำเดือนตุลาคมนะเรามาดูกัน นะว่าชาวราศีมังกรเป็นยังไงบ้าง นะเอาละชาวราศีมังกรนะครับก็อย่างที่เรารู้กันจะมีดาวประจำตัวก็คือดาวพระเสาร์ คือดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นเทพเจ้านะก็ต้องบอกเป็นเทพเจ้าโทษทุกข์เป็นเทพเจ้าแห่งความทุกข์ระทม นะก็คือพูดง่ายๆว่าเเขายกความร้ายต่างๆเนี่ยนะครับให้ดาวพระเสาร์ไปหมดเลยนะครับนะแต่ว่าหลักความจริงๆแล้วเนี่ยคนที่เกิดราศีมังกรเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีนะ เป็นหัวหน้าคนเป็นหัวหน้างานเยอะนะ ระดับเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเจ้าคนนายคนเพราะอะไรเพราะเขามีสภาวะจิต ที่มากกว่าคนอื่นนะ โดนอะไรเนี่ย เหมือนเจอมาเยอะเจอมาเยอะเจอมามากสามารถมีภูมิคุ้มกันทำให้ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่มีความหนักแน่น นะครับพึ่งพาอาศัยตัวเอง พึ่งพาความสามารถตัวเองมีความละเอียดถี่ถ้วนมีความตะนีมีความอดทนมีความวางแผนมีความรอบคอบเนี่ยก็เลยเป็นเหตุผลว่าชาวราศีมังกรเนี่ย ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมักที่จะรวยและก็มีความสำเร็จอยู่ใน นะครับตัวเองนะอ่ะเรามาดูกันนะชาวราศีมังกรนะมังกรผงาดฟ้าแล้วนะหลังจากที่ดาวพระราหูย้ายเอาละนะดาวตนุรักษ์วิ่งเข้าไปอยู่ในราศีธนู คือเดินถอยหลังมาเนี่ยโหร้อยกว่าวันน่ะ นะ คือเริ่มเดินตั้งแต่วันที่สิบห้าพยอ่ะนะไปจนถึงสิบหกกันยานะหนึ่งร้อยยี่สิบสี่วัน ไม่พอนะหลังจากวันที่สิบเจ็ดนะกันยาถึงวันที่หนึ่งตุลาเนี่ยก็ยังแบบเดินมนนะอยู่นิ่งๆเลยนะ นะแต่เอาละหลังจากวันที่สองตุลาคม นะครับไปจนถึงวันที่ห้าธันวาเนี่ยนะ ท่านจะเดินปกติละ นะนั่นหมายถึงว่าก่อนหน้านั้นชาวราศีมังกรเนี่ยเจออะไรยังไงเกี่ยวในเรื่องของความผันผวนอะไรต่างๆนะ ในเรื่องต่างๆที่เข้ามาเนี่ยก็ขอให้รู้เลยว่า ทิศทางมันเริ่มจะดีแล้วตัวเราเองเริ่มจะเดินปกติแล้วดาวประจำตัวเราเริ่มจะเดินปกติแล้วนะก็นะครับก็จะให้คุณกับดวงชะตาเราแล้วนะเอาละเอากำลังใจช่วยแต่การเงินดีก็ไม่ต้องกลัวแล้วนะครับเอาละต่อไป นะ ดาวพระเสาร์เองเขาเรียกว่าตนุไปอยู่ในเรือนของวินาศนะก็เหมือนทุกคลิปนะครับเวลาเราทำอะไรก็อย่าเปิดเผยอย่าออกหน้าอย่าออกตาปิดทองหลังพระและรอรับผลประโยชน์นะครับนะอย่างเงี้ยจะให้คุณแล้วตอนนี้เขาเลิกดีนะครับก็คือในช่วงของวันที่หนึ่ง นะไปจนถึงวันที่ยี่สิบสองนะครับเขาเรียกว่าเข้านวางปุเอกนี่เลยนวางปุเอก นะตรงนี้เลยนะเกาะนวางอังคารนะนวางปุเอก ก็ส่งผลนะให้ชาวราศีมังกรนะก็สามารถจะได้ดีเกี่ยวเรื่องของการเงินการทองในเรื่องของการหาความสำเร็จอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เริ่มดีคือมันเข้าฤกษ์ดีแล้วอะนะแล้วนวางปุเอกเนี่ยเขาเรียกว่าคุ้มโทษคุ้มภัยและดาวหลายๆดวงก็ไม่มีอะไรที่มาสัมพันธ์ในราศีเมถุน ต่างๆเนี่ยทิศทางของชาวราศีมังกรเนี่ยจากที่เคยหนักๆๆๆเนี่ยมันเริ่มเบาแล้วตอนนี้ดาวราหูย้ายเนี่ยอะไรอะไรมันดีขึ้นแน่นอนนะวิถีชีวิตอะไรต่างๆก็เริ่มที่จะสดใสขึ้นนะครับแล้วในช่วงของวันที่ นะเอ่อยี่สิบสามถึงวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยก็ยังคงเกาะโจโลเลิกนะโจโลเลิกก็คือเป็นเลิกต่อสู้แข่งขันเนี่ยแหละนะฉลาดไหวพริบปฏิภาณแต่ว่าเกาะดาวนวางของดาวพฤหัสและพฤหัสเป็นเกษตรก็ถือว่าตรงนี้ก็ให้คุณนะครับนะเหมาะในเรื่องของการศึกษาต่อก็ได้นะไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศต่างจังหวัด นะต่างประเทศก็คงจะลำบากนิดนึงนะครับช่วงนี้นะเพราะมันยังมีในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บก็เกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาหรือทำอะไรที่ให้ความรู้อะไรต่างๆก็ได้เหมือนกันนะเพราะเกาะนวางพฤหัสอยู่นะอ่ะเรามาดูกันต่อ เรามาดูกันต่อพระราหูเราเป็นไหนพระราหูนี่เทพมากเลยเป็นเทพเจ้าการเงิน ตั้งแต่ย้ายมาเนี่ยนะในราศีพฤษภเนี่ยเขาเรียกว่ากระดุมพระวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของ เอ่อปุตตะ เขาเรียกว่าการเงินงอกเงย นะการเงินเนี่ยมีการต่อทุนการลงทุนได้ดอกได้ผลเอาเงินไปต่อเงินทำให้เกิดความสำเร็จอะไรต่างๆอย่างเงี้ย ถือว่าโอเคนะดาวเจ้าเรือนการเงินไปอยู่ในเรือนปุตตะก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน ดวงของความมั่งคั่งเกี่ยวเรื่องของการเงินการทองอะไรต่างๆชาวราศีมังกรก็นะครับในเรื่องของการเงินก็จะเรื่องก็ต้องบอกว่าดี นะครับถือว่าดีเลยนะก็ให้คุณกระดวงชะตานะคนที่มีดาวกระดุมพระไปอยู่ในเรือนของปุตระ เขาว่าการเงินนะครับการทองหรือรายได้นะมีเข้ามาตลอดไม่ขาดสายนี่นี่มันเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับบางคนก็เป็นคนที่มีหัวริเริ่มนะในการหาเงินหาทองมีรายได้เข้ามาไม่ขาดมีลาภผลดีนะจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนี่นะหรือบางคนเนี่ยก็สามารถหาประโยชน์ได้จากดอกเบี้ยจากลาภผลจากบุตรบริวารจากลูกน้องนะหาเงินหาทองหรือจากคนที่อายุน้อยกว่า นะหรือสิ่งที่มันทันสมัยนะถ้าเป็นการค้าขายก็จะเป็นเกี่ยวเรื่องของการค้าขายของที่มันทันสมัยของที่มันมีความนิยมชมชอบอย่างเงี้ย นะประมาณนี้เขาจะให้คุณกับดวงชะตานะจ๊ะถือว่าดีนะนะครับเอาละต่อไปดาวพระศุกร์ ดาวพระศุกร์ก็เป็นเจ้าเรือนในราศีพฤษภนะแล้วก็เป็นเจ้าเรือนในราศีตุล นะอันเนี้ยเป็นเจ้าเรือนปุตตะอันเนี้ยเป็นเจ้าเรือนการงาน นะ ไปอยู่ในราศีสิงห์เขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนปุตตะเนี่ยวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของ เอ่อตอนนี้นะนะครับนะ ในช่วงของวันที่หนึ่งนะจนถึงวันที่หกเนี่ย เขาเรียกว่าเข้าไปอยู่ในราศีสิงห์แล้วก็ได้ฤกษ์ทลิโทฤกษ์ นะก็ต้องบอกว่าในเรื่องของปุตตะมามรณะเนี่ยก็ระวังที่มีเกณฑ์ นะที่จะเศร้าโศกเสียใจเกี่ยวกับเรื่องพฤติกรรมของบุตรหลานลูกน้องหรือลูกน้องทำให้เกิดความเสียหายอะไรต่างๆช่วงนี้ต้องระมัดระวังนะก็คือสำหรับก็ระวังไว้หน่อยก็ได้ก็คือเนี่ยแหละนะ ก็ในเรื่องของบุตรบริวารแหละนะนำความลำบากบางคนก็ครอบครัว นะเอ่อเขาเรียกว่าคนรักอะนะคนรักก็ไปมีกิ๊กมีอะไรเงี้ยก็ทำให้ครอบครัว แตกแยกเพราะปุตตะมันจะแปลว่าอนุภรรยานะ นะครับมาอยู่ในเรือนของเนี่ยในราศีสิงห์เขาเรียกว่ามรณะเนี่ยนะมันเลยทำให้ ครอบครัวแตกแยกบางคนก็ความรักไม่ยั่งยืนนะอะไรประมาณนี้นะเดือดร้อนยุ่งยากเกี่ยวกับเรื่องของมีเด็ก ความคึกคะนอง นะความประมาทอะไรต่างๆเนี่ยนะครับนะที่เกิดจากบุตรบริวารลูกน้องรวมทั้งตัวเราเนี่ยนะครับทำให้ตัวเราเองเนี่ยนะครับไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่นะประมาณนี้ก็ระมัดระวังนิดนึงนะจ๊ะเอาละ นะต่อไป นะในถ้ามันมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของบุตรหลานนะอะไรประมาณนี้นะถ้าเกิดเคลียร์ในช่วงของวันที่ยี่สิบเก้านะจนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยก็มักที่จะจะได้ผลดีราบรื่นแต่ช่วงที่เราไม่ควรเคลียร์เลยก็คือในวันที่สิบนะถึงวันที่สิบสามเนี่ยตอนนั้นนะติดเขาเรียกว่าติดพิษคุดนวางเลยนะนวางพิษคุดเนี่ยไม่ให้คุณกับดวงชะตาโดนเต็มๆเลยในช่วงของวันที่หนึ่งจนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ด นะก็ยังเข้าอยู่ในเรือนของให้ระวังเรื่องของบุตรหวานบริวารอะไรต่างๆนะแล้วจะย้ายนะครับวิ่งเข้ามาอยู่ในราศีกันเนี่ยนะครับในวันที่ยี่สิบสี่นะนี่เลยเข้ามาอยู่นี่เลย นะเวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีเนาะนะครับก็เออ เขาเรียกว่าเจ้าเรือนปุตตะ นะ วิ่งเข้ามาอยู่ในเรือนของเอ่อสุภะ นะครับช่วงนี้เนี่ยมันมีเกณฑ์นะที่บุตรหลานถ้าคนเป็นไหนเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือเป็นหัวหน้างานหรืออะไรเงี้ยลูกน้องจะทำให้เราชื่นใจนะ นะผลักดันสนับสนุนให้เราได้หน้าที่การงานได้ตำแหน่งอะไรต่างๆหลังจากที่ผ่านวิกฤตอะไรปวดหัวเกี่ยวลูกลูกหลานนะ ช่วงนี้เบาใจได้นะครับก็คือจะเป็นจังหวะที่บางคนเนี่ยลูกหลานกลับเนื้อกลับตัวได้นะที่เคยทำให้เราปวดหัวหรืออะไรยังไงเนี่ยนะนะมันก็ถือโอเคแหละเพราะคำว่าปุตตะมสุภะเนี่ยนะบางคนก็ ลูก ได้ตำแหน่งบางคนก็เรียนจบ ด็อกเตอร์เรียนจบปริญญาโทหรือได้ไปศึกษาต่อต่างประเทศหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือในเรื่องของ น่าชื่นตาบานนั่นแหละก็ให้คุณกับดวงชะตา นะจ๊ะ นะเอาละนะต่อไปนะครับในราศีตุลนะเขาเรียกว่าเป็นดาวเจ้าเรือนเกี่ยวเรื่องของการงาน การงานเนี่ยในช่วงของวันที่ หนึ่ง ไปจนถึงวันที่นะครับ ยี่สิบสาม นะก็คือ อยู่ในช่วงของมรณะนะเขาเรียกว่าการงานเป็นมรณะเบื่อเซ็งหรือมีปัญหาในสายงานมีการเปลี่ยนแปลงในระบบงาน งานมีเรื่องยุ่งยากมีเรื่องให้หงุดหงิดอะไรประมาณนี้ที่เกิดเหตุมาจากเรื่องของบุตรบริวารด้วยอะไรต่างๆนะครับเพราะดาวเวลาเข้ามรณะเนี่ยไม่ค่อยที่จะ ราบรื่นเท่าไหร่ นะครับแต่ก็แป๊บเดียว นะครับแล้วในช่วงอย่างที่ผมบอกนะครับในช่วงที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลยก็คือในช่วงของวันที่สิบนะครับจนถึงวันที่สิบสามเนี่ยตอนนั้นติด ตียางพิษคุดนะก็จะไม่ให้คุณกับดวงชะตานะเวลาจะคิดการทำการอะไรเนี่ยก็ทำในช่วงของวันที่สิบเก้าถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับก็จะให้คุณมากกว่า นะก็เอาละนะพอหลังจากในวันที่ยี่สิบสี่นะจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยในเวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีทีเนี้ยดาวเราก็มาอยู่ในราศีกันแล้วนะเขาเรียกว่า ดาวเจ้าเรือนการงานมาสุภะนะก็นั่นแหละเรื่องของหน้าที่การงานได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่บุตรบริวารช่วยเหลือให้เราประสบผลสำเร็จผลงานของเราไอเดียของเราจินตนาการของเราโอ้ยราบรื่นนะถือว่าโอเคแหละคือหลังจากวันที่ยี่สิบสี่เป็นต้นไปก็ถือว่า ราบรื่นขึ้นนะครับดีขึ้นนะจ๊ะเอาละเรามาดูในเรื่องของคู่ครองมั่งหุ้นส่วน เพศตรงข้ามนะคือดาวพระจันทร์เนี่ยเขาเรียกเป็นดาวประจำตัวตัวดาวคู่ครอง นะนั่นหมายถึงว่าชาวราศีมังกรเนี่ยนะครับก็จะมีเกณฑ์นะก็เกี่ยวเรื่องของความรักเนี่ยนะครับมันก็จะมีสุขบ้างทุกข์บ้างเพราะท่านเดินเร็วเหลือเกินนะครับสองวันครึ่งเดินสองวันครึ่งเดินอะไรประมาณนี้นะอ่ะเรามาดูกันซิว่าในเรื่องของการติดต่อในเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์อะไรต่างๆเนี่ยสำหรับชาวราศีมังกร เป็นยังไงบ้างนะในช่วงของวันที่สามสิบจนถึงวันที่สามเนี่ยนะครับในช่วงระยะเวลา สิบแปดนาฬิกา สี่สิบเจ็ดนาทีวิ่งเข้าไปอยู่ในราศีมีนนะเขาเรียกว่าปัตตนิไปอยู่ในเรือนของสหชะนะถ้าเราเจอแฟนเรานะหรือคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาเนี่ยนะครับ ปิดเพื่อนปิดสังคมนะเราก็อย่าไปอะไรมันเป็นอิทธิพลของดวงดาวนะหรือบางทีเนี่ยเรามีเกณฑ์ที่จะเข้าสังคมหรือไปติดต่อมีการเดินทางร่วมกับคู่ครองร่วมกับผู้ร่วมหุ้นร่วมทุนอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันมีเกณฑ์อยู่เพื่อทำให้เกิดลาภเกิดผลเกิดความสำเร็จอะไรต่างๆเนี่ยแหละนะครับมันมีเกณฑ์อยู่นะเขาเรียกหรือบางคนเป็นโสดอยากจะมีแฟนก็สามารถที่จะเอาเพื่อน นะหรือเพื่อนใน ที่เคยคบค้าสมาคมเนี่ยเขาเรียกว่าปัตตนิไปสหชาติเนี่ยนะเอาเพื่อนมาเป็นแฟนนะเผยความรู้สึกอะไรกันก็ว่าไปหรือคนที่เคยรู้จักอะไรประมาณเนี้ยนะหรือสื่อโซเชียลต่างๆก็ได้ นะพวกแอปหาคู่ <laughs> พวกอะไรประมาณเนี้ยนะอะไรประมาณนี้ก็สามารถหาได้ก็คือในช่วงในราศีมีนเนี่ยจะมีสองช่วงอีกช่วงหนึ่งก็คือวันที่ยี่สิบแปดถึงวันที่สามสิบนะตีสอง สิบสองนาฬิกานะเอาต่อไปในราศีเมษ ปัตตนิไปอยู่ในเรือนของพันธุนะครับมีเกณฑ์ที่จะร่วมหุ้นร่วมทุนกับญาติพี่น้อง นะครับนะมีเกณฑ์ที่จะร่วมหุ้นร่วมทุนกับแฟนหรือคู่ครองของเราด้วยก็ได้นะครับนะบางคนเนี่ยถ้าจะมีคู่มีแฟนหรือคู่หุ้นส่วนอะไรช่วงนี้ถือเป็นจังหวะดีเลยนะสำหรับชาวราศีมังกรเพราะว่าดาวจันทร์ตรงเนี้ยตำแหน่งเนี้ยเขาเรียกว่าได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์นะถ้ามีดาวพระจันทร์ นะจ๊ะดาวพระพุธดาวพฤหัสดาวพระศุกร์เลขสองเลขสี่เลขห้าเลขหกอยู่ในภพที่สี่สำหรับราศีธาตุน้ำก็คือเนี่ยในราศีมังกรในราศีมีนในราศีกรกฎเนี่ยถ้ามีดาวพระจันทร์อยู่ตรงนี้ในภพที่สี่เนี่ยเขาเรียกว่าได้อุดมเกณฑ์แล้วถ้าเกิดคนไม่มีแฟนคุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้แฟนในช่วงนี้และเป็นคนที่มีหลักทรัพย์มีเงินมีทองหรือคนที่ไปหาผู้ร่วมหุ้นร่วมทุนผู้ที่มีปฏิสัมพันธ์ อะไรต่างๆเนี่ยมาแจมในช่วงนี้คุณจะได้เอ่อคนที่ดีนะครับคนที่มีศักยภาพนะคอยช่วยเหลือเราได้เอาละต่อไป นะ ดาวพระจันทร์จะเข้าไปในราศีพฤษภ นะจ๊ะนะได้ตำแหน่งมหาอุดในวันที่ห้าถึงวันที่สิบอ่าวันที่ห้าถึงวันที่แปดเนาะ สิบเจ็ดนาฬิกาเจ็ดนาทีนี่เลยนะเขาเรียกปัตตนิไปอยู่ในเรือนของปุตตะ นะครับก็ช่วงนี้นะก็มีเกณฑ์นะที่แฟนเราอาจจะหาเงินได้เยอะให้เขาไปกลุ่มกับดาวราหูที่เป็นเจ้าเรือนการเงินนะหรือบางคนก็แฟนเราก็มีเกณฑ์ที่จะเดือดร้อนเรื่องของการเงินถ้าในกรณีที่ราหูเป็นการกินีจรนะหรือจันทร์เป็นการกินีจรปีนี้ก็อาจจะมาเบียดเบียนเรื่องของทรัพย์สินเงินทองได้เช่นกันนะก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะแต่โดยภาพรวมแล้วเนี่ยนะครับปัตตานีไปอยู่ในเรือนปุตระ นะก็ระวังในเรื่องของมือที่สามนะในระวังเรื่องของกิ๊กในเรื่องของเสน่หาในเรื่องของการตัดสินใจอะไรประมาณเนี้ยนะเพราะคำว่าปัตตานีเป็นปุตตะมันแปลว่าเพิ่มเพิ่ม เพิ่มคู่เพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้นี่คือกรณีของคนที่เป็นการกินีจรนะนะนะมันจะมีปัญหาเอาละต่อไปในราศีเมถุน นะ เขาเรียกว่าปัตตานีไปอยู่ในเรือนของอลินะในช่วงของวันที่แปดถึงวันที่สิบเวลาตีสามห้าสิบแปดนาทีนะช่วงนี้เนี่ยเรื่องของแฟนหรือคู่หุ่นคู่ค้าคู่สัญญาอะไรประมาณนี้ช่วงนี้ก็ เอ่อเขาเรียกว่าอย่ามีปัญหาเลยนะเพราะว่ายิ่งพูดยิ่งอะไรยิ่งเคลียร์ยิ่งอะไรเนี่ยนะเขาจะไม่ฟังกันเวลาทะเลาะเบาะแว้งอะไรเนี่ยเพราะว่ามีคู่เป็นศัตรูแล้วเขาว่าอย่างนี้นะปัตตานีไปอลิเนี่ยมีคู่เป็นศัตรูก็ช่วงนี้มันสองวันครึ่งอะนะคะนะสองวันครึ่งเราเองก็เดินหนีไปมีปัญหาแล้วอดทนอดกลั้นไปมันจะได้ไม่มีปัญหาอะไรกันนะจ๊ะนะนะอะไรประมาณนี้เอาละต่อไปนะในราศีกรกฎในช่วงของวันที่สิบถึงวันที่สิบสองดาวเจ้าเรือนปัตตานีเป็นเกษตรนะมีความมั่นคงนะถ้าช่วงนี้เนี่ยมีคนเข้ามาจีบมีอะไรยังไงเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะเป็นคู่ในระยะยาวได้ นะครับเพราะว่าดาวเจ้าเรือนคู่ครองเป็นเกษตรเขาเรียกว่าคู่ข้ามภพข้ามชาติหรือได้คู่หุ้นส่วนคู่สัญญาอะไรประมาณนี้ก็ถือว่าคุยกันถูกคอนะก็สามารถที่จะดำเนินการอะไรด้วยกันได้นะครับเอาละอีกช่วงหนึ่งนะครับในราศีสิงห์เนี่ยช่วงนี้ในวันที่สิบสองถึงวันที่สิบสี่นะ สิบเก้านาฬิกาสิบหกนาทีไม่ควรที่จะร่วมหุ้นร่วมทุนอะไรกับใครทั้งนั้นเลยนะเขาเรียกปัตตานีไปมรณะ นะจะได้คู่ที่ไม่ค่อยดีหรือเข้ามาหลอกนะให้ทำธุรกิจให้ดิวงานให้อะไรประมาณนี้มันตกมรณะแล้วอ่ะปัตตนิมรณะเนี่ยไม่ให้คุณนะครับหรือบางคนเนี่ยก็มีคู่เจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายก็ดูแลกันไปนะจะเอาละต่อไปในราศีกัน นะในราศีกันก็จะเข้ามาในวันที่สิบสี่จนถึงวันที่สิบเจ็ด ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบแปดนาทีเขาเรียกว่าปัตตนิไปอยู่ในเรือนสุภะเรามีเกณฑ์ที่จะได้คู่ค้าหุ้นส่วนคู่สัญญาหรือแฟนหรือคนที่มาจีบนะ มีเงินมีทองมีความภูมิฐานมีบุคลิกที่ดีนะหรือเรามีเกณฑ์ที่เราจะได้ผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์คนที่มีศักยภาพอะไรเงี้ยมาช่วยงานมาให้เป็นที่ปรึกษาอะไรประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะดีฮะนะเอาละต่อไปในราศีตุล ในวันที่สิบเจ็ดถึงวันที่สิบเก้านะตีสองสามสิบหกนาที เขาเรียกปัตตานีไปอยู่ในเรือนของกัมมะนะก็มีผู้ร่วมหุ้นร่วมทุนนะครับร่วมกันคิดระดมสมองนะเวลาทำงานอะไรก็ไปเป็น buddy นะร่วมหุ้นร่วมทุนกันหรือบางคนก็มีคู่มีครองอยู่ในเรือนของสายงานสายอาชีพหรือวิถีการงานที่ไม่เจอมาเจอกันก็มีเกณฑ์ที่จะได้คู่ครองหุ้นส่วนเหมือนกันนะต่อไปในราศีพิจิกในวันที่สิบเก้าถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดนะตีห้า สองนาที นะครับเขาเรียกว่าปัตตานีไปราพะนะมันมีเกณฑ์ที่ มีการร่วมหุ้นร่วมทุนทำให้เกิดโชคเกิดลาภนะมีการร่วมถ้าช่วงนี้นะอยากจะเสี่ยงโชคนะครับเล่น ฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะก็อาจจะไปร่วมหุ้นกับแฟนเราก็ได้แล้วแบ่งคนละครึ่งอะไรประมาณนี้นะเอาละเธอเอาไปครึ่งนึงฉันเอาไปครึ่งนึงนะซื้อมาแบบอ่าเอาเดี๋ยวนี้มันไม่มีฉีกแล้วเนาะมันกลายว่าซื้อไปสองใบอย่างเงี้ยเออแล้วแบ่งกันคนละใบเอ้ยอาจจะมีโชคนะนะครับนะหรืออาจจะเอาอายุของแฟนไปเสี่ยงโชคก็ได้ นะอ่าเอาอายุก็ได้เอาวันเดือนปีอะไรเงี้ยนะของแฟนหรือคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาอะไรประมาณเนี้ยที่เรารู้สึกรักชอบเอ็นดูอะไรเงี้ยก็จะให้คุณเพราะว่าตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งปทุมเกณฑ์ไงเลยอยากจะให้เสี่ยงโชคประมาณนี้แล้วสำหรับชาวราศีมังกรก็บอกได้ว่ามีเกณฑ์ที่จะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งมากกว่าคนอื่นนะ มีเกณฑ์เลยนะนะเพราะอะไรหนึ่งพระเกศกุมรักสองเจ้าเรือนการเงินได้อุดมเกณฑ์แล้วเรามาเสี่ยงโชคในช่วงของตำแหน่งเนี้ยในราศีธนูในช่วงของวันที่ยี่สิบเอ็ดถึงวันที่ยี่สิบสามนะเอ้ยโทษทีในราศีพิจิกสิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ดเนี่ยนะนี่แหละช่วงนั้นน่ะ นะมีเกณฑ์นะนะอาจจะถูกรางวัลที่หนึ่งก็ได้นะครับนะเอาละต่อไป นะแต่เอาฉลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียวนะแนะนำแค่ตรงนี้อย่างอื่นไม่เอานะไอ้ประเภทพวกเอ่อที่มี skill พิเศษอะไรต่างๆนะนะครับเอาแบบหอมปากหอมพอพอนะจ๊ะเอาละ ต่อไป นะครับในราศีธนูในวันที่ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม นะครับ เจ็ดนาฬิกาห้าสิบ อันนี้เขาพบวินาศแล้วนะช่วงนี้ก็ปัตตนิวินาศแต่ก็ถึงตัวนะ เนี่ยเขาเรียกถึงตัวถึงตนุรักษ์นะถึงพฤหัสนะก็มีเกณฑ์ที่จะได้คู่ครองเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศต่างภาษานะมีการเอ่อแชทกันคุยกันอะไรประมาณนี้ก็มีนะแต่คำว่าปัตตนิไปวินาศเนี่ยนะครับบางครั้งก็ทำให้อึดอัดใจนะทำให้เรารู้สึกเศร้าโศกเสียใจทำให้เราสร้างปัญหาให้อะไรประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่มีดาวจันทร์เป็นการกินีจรประมาณนี้ก็นะหรือใน แก๊งเนี้ยนะไม่ว่าจะเป็นพฤหัสเป็นเสาร์เป็นการกินีมันก็มีเกณฑ์ได้นะนะครับเวลาปัตตานีไป วินาศเนี่ยนะเศร้าโศกเสียใจวินาศแปลว่าห่างกันก็ได้นะเลิกลากันเลยก็ได้นะนะมันออกได้หลายอย่างนะนะครับนะจับได้เงี้ยว่าไปมีความสัมพันธ์พิเศษกับคนอื่นอะไรประมาณนี้อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะจ๊ะเอาละต่อไปปัตตานีทับลัคนานะอันเนี้ยเขาเรียกว่า เอ่อในช่วงนะครับของวันที่ยี่สิบสามถึงวันที่ยี่สิบห้านะ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีช่วงนี้ก็จะอุดมไปด้วยอาหารการกินนะมีคนแวะเวียนเข้ามาหาอะไรมาขายขนมจีบสำหรับคนเป็นโสดนะก็มีเกณฑ์ที่จะมีคนมาขายขนมจีบนะครับเยอะอยู่พอสมควรแหละในช่วงนี้นะแล้วก็เช็คดีๆนะอาจจะเป็นคู่ครองคนอื่นเข้ามาด้วยเพราะว่า ตำแหน่งนี้เขาเรียกว่าได้ตำแหน่งประปะแปลว่าผู้อื่นนะก็มีเกณฑ์ที่จะได้แฟนคนอื่นมาชอบเราหรือคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาที่เป็นคู่ค้าคนอื่นมาร่วมหุ้นกับเราอะไรอย่างเงี้ยนะเราก็ต้องแยกประเด็นออกนะครับว่าเป็นยังไงแต่ถ้ามันเป็นเดชศรีมนตรีก็ให้คุณนะเว้นแต่ว่าการกินีหรืออุตสาหะเท่านั้นแหละที่จะมีปัญหานะเอาละต่อไปในวันที่ยี่สิบห้าถึงวันที่ยี่สิบแปด สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที ปัตตนิไปกระดุมพระนะก็มีเกณฑ์นะถ้าถ้าเป็นการกินีเนี่ยคนที่แวะเวียนเข้ามาหาเราในช่วงนี้หมายถึงดาวจันทร์นะแวะเวียนเข้ามาหาเราประมาณนี้มักที่จะมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเกี่ยวเรื่องของผลประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องนี้มาให้เราหงุดหงิดแต่ถ้าเป็นเดชเป็นสีมนตรีเขามาให้นะอ่านะปัตตนิเนี่ยนะสมมติเป็นเดชสีมนตรีเนี่ยโอ้โหเอาเงินเอาทองมาให้ชื่นอกชื่นใจออกได้หลายอย่างถ้าคนไหนแฟนเอามาให้ก็คือนั่นแหละดาวจันทร์ปีนี้เดินดีนะจ๊ะแต่ถ้าเกิดมาเอาก็นั่นแหละนะไม่อุตสาหะก็การกินีนั่นแหละนะจ๊ะเอาละต่อไป นะในช่วงของวันที่ยี่สิบแปดถึงวันที่สามสิบก็อ่านี่อ่านไปแล้วเนาะนะครับแล้วก็วันที่สามสิบถึงวันที่สองก็อยู่ในราศีเมษอันนี้ก็อ่านไปแล้วนะครับผมนะเอาละนะจ๊ะเรามาสรุปกันหน่อยนะสำหรับชาวราศีมังกรก็ต้องบอกว่านะดาวต่างๆเป็นทิศทางที่เดินดีและดาวจากที่เคยเดินถอยหลังนะก็กลายเป็นเดินปกติและยังมีดาวพฤหัสคุ้มก็ขอให้มีสติในการดำเนินชีวิตการเงินดีมากได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์มีความราบรื่นมีความสถาพรอะไรต่างๆถือว่าโอเคดาวเจ้าเรือนลาภผลก็ไปที่ภพดีเรือนดีให้แวะเวียนเข้าหาผู้รับผู้ใหญ่มีการเเปิดสังคมใหม่เข้าสังคมใหม่มีเปิดกลุ่มไลน์ใหม่มีการเข้าหาผู้คนใหม่เนี่ยจะให้เกิดโชคลาภดาวเจ้าเรือนสุภะนะมาอยู่ในเรือนของความสำเร็จอะไรประมาณนี้มีเกณฑ์ได้เลื่อนยศได้เลื่อนตำแหน่งได้รับผู้รับผู้ใหญ่สนับสนุนคอยช่วยเหลืออะไรต่างๆมีเกณฑ์อยู่นะดาวเจ้าเรือนการงานนะอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการงานนิดนึงนะมรณะไปกรรมะนะก็ขอให้มีสตินะนะโดยภาพรวมอะไรต่างๆถือว่าดีนะยังไงก็กราบขอบคุณทุกท่านนะครับเดี๋ยวผมขอฝากช่องใหม่ผมนิดนึงนะครับนะก็คือตอนเนี้ย ผมเปิดช่องใหม่ไพ่เทพฮินดูนะอาจารย์เกตุเก้าก็แปะไว้ตรงหน้าเนี่ยนะฮะ ตรงนี้เลยนะก็แปะไว้ตรงเนี้ยนะอาจารย์เกตุเก้าก็รบกวนช่วยกดติดตามผมนิดนึงนะครับขอความเมตตากรุณาผมต้องการอยู่ประมาณสักพันหนึ่งเพราะตอนนี้ทำคลิปไปเนี่ยไม่ค่อยจะมีแรงบันดาลใจเลยมีคนดูสองคนสี่คนอะไรประมาณนี้นะมันรู้สึกหดหู่ใจนะครับนะก็นะอย่างคลิปผมเนี่ยในในคลิปหลักผมเนี่ยก็จะมีคนดูก็ประมาณ หมื่นสองหมื่นเนี่ยนะขอเจียดเวลาสละเวลาอันมีค่าของท่านนะช่วยกดให้ผมสักคนละหนึ่งคนนะนะครับขอแค่พันคนเนี่ยผมก็จะมีกำลังใจในการทำคลิปนะครับเพราะว่าคนที่ทำ YouTube เนี่ยนะเขาเรียกว่าพันแรกเนี่ยนะต้องบอกว่าสาหัสมากเลยเพราะว่าเราทำคลิปไปไม่ว่าจะดียังไงคนเขาไม่เห็นฮะเรื่องของเรื่องเนี่ยไม่ว่าจะทำดีขนาดไหนนะอย่างเพื่อนผมเนี่ยทำช่องนะครับ เอ่อเกี่ยวเรื่องของผีเนี่ยครับทำออกมาเนี่ยปีนึงเท่าผมนะตอนนี้ยังมีคนติดตามอยู่แค่สองร้อยแปดสิบกว่าคนเองไม่มีใครเขาเห็นนะนะแต่ทำดีมากนะผมก็เอาไว้ในช่องผมนะนะใน playlist นะเกี่ยวเรื่องของเรื่องผีอะไรต่างๆเนี่ยเขาแต่งเองด้วยนะนะครับก็ลอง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 ดูนะครับนะแต่ยังไงเนี่ยก็ขอกดติดตามให้ผมนิดนึงนะนะจ๊ะเอาละยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขหากผมผิดพลาดประการใดยังไงก็กราบขอขมาอภัยด้วยนะครับขอให้ทุกท่านเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภระผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ สัมพันธ์นิดนึงตรงนี้นะครับก็จะมีเอ่อเปิดนะที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติเนี่ยก็จะมีอาจารย์ตังจังหนับนะครับ นะก็แล้วก็อาจารย์ผมนะครับร่วมกันนะครับเปิดคอร์สสอนวิชาโหราศาสตร์เบื้องต้น นะครับในราคาคอร์สเนี่ยอยู่ที่เดือนละนะครับแปดร้อยบาทนะครับแล้วก็คือในที่สมาคมเนี่ยเรียนได้ประมาณยี่สิบคนนะครับแต่เราก็เลยมองเห็นแล้วว่าเฮ้ยยี่สิบคนเนี่ย นะก็คงจะไม่พอนะก็เลยมีการเปิดออนไลน์นะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาทางผมก็ได้นะครับหรือติดต่อเข้าไปกับอาจารย์ตังจังหนับนะครับเองก็ได้นะครับนะว่าสนใจเรียนเพราะว่ามันจะต้องสำรองที่นั่งประมาณสักยี่สิบที่นั่งนะครับนอกนั้นก็เป็นออนไลน์นะครับหลังจากที่เรียนจบแล้วนะครับคอร์สก็อยู่ที่ประมาณหกเดือนเราก็จะมีใบประกาศนียบัตรนะครับก็จะเป็นการอ่านพื้นฐานดวงนะสำหรับคนที่ไม่มีความรู้เลยหรือคนที่มีความรู้แล้วแต่อยากที่จะให้มันแน่นขึ้นนะครับก็สามารถที่ติดต่อแล้วนะครับนะเอาละนะครับก็ นะฮะกลับสวัสดีฮะรวยๆเฮงๆปังๆนะครับเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละนะครับผมเกตุเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ